วัสดีครับ Carbright Products ครับ วันนี้ รีวิวอีกสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถ Toyota Revo นะครับ รถ Revo เนี่ยนะฮะโฉม ตั้งแต่ปี รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันนี้ปี สองพัน นะครับยี่สิบสี่ นะครับ เนี่ยยังใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ภายในนี่ฮะ คันนี้ยัง ป้ายแดงอยู่นะฮะ เป็นสวยมากนะครับ คันนี้ นี่นะฮะ Toyota Revo นะครับ เอ่อผมจะรีวิวในเรื่องของการทำ หุ้มเบาะแบบสวมเบาะแคปแล้วก็ปูพื้นนะครับอันนี้เป็นงานของ Carbright Products นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายแต่ละส่วนให้ฟังนะครับว่าเอองานของเราเนี่ยนะฮะเป็นแบบไหนนะครับ นะออก ออกมาแล้วเนี่ยถูกใจคุ้มค่าเงินหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายส่วนให้ดูนะฮะก่อนที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ นี่ หุ้มเบาะนี่นะครับ ที่เห็นงานตรงนี้คืองานหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม นะวันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็จะ อยู่อย่างเดิม คือไม่เสียเบาะเดิม นะครับ ผ้าของเดิมก็ยังอยู่ เสร็จแล้วเราถ้าวันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกทุกอย่างก็ยัง perfect เหมือนเดิมนะครับ คือการใส่หุ้มเบาะเนี่ยเพื่อการรักษาของเดิมไว้นะครับ concept คืออย่างนั้น แต่การที่เราใส่หุ้มเบาะปุ๊บเนี่ยความสวยงามหนึ่งก็ต้องได้สองความทนก็ต้องได้ นะฮะ ความทนทานหมายถึงว่าของตัววัสดุที่ใช้แล้วก็ช่วยรักษาเบาะเดิมสำคัญคือตรงนั้น สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่อันนี้ใช้เป็นสีดำแดงนะครับ แล้วก็เป็นตรงกลางก็เป็นแบบตะข่ายเนี่ยนะครับ งานไม่มีการดูแทบไม่ออกว่าสวมนะครับ ไม่มีการ แต่งอะไรใดทั้งสิ้นนะฮะดูงานนะครับ ผมถ่ายงานตรงๆให้ดูเลยนี่นะครับ นี่นะฮะ ตะเข็บ เห็นไหมครับ เราใช้ด้ายไนลอนเบอร์ยี่สิบเนี่ยนะฮะเป็น เบอร์เย็บอ่ะทำไมจึงใช้เบอร์ใหญ่นะครับ เพราะว่า เย็บเบาะรถยนต์เนี่ยนะฮะถ้าหนังที่เราใช้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น หนังเทียมนะ ตัวหนาประกบฟองน้ำห้ามิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนี่ทั้งหมดเนี่ยสามชั้นดูจากตรงไหนล่ะไอ้สามชั้นดูจากตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าทั่วๆไปเนี่ยนะฮะก็จะเป็น เอ่อ ผ้าบางๆนะฮะหนังอย่างเดียวแต่ของเรานี่ลามิเนตนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องความทนทานได้ เย็บที่ดีหนังคุณมีคุณภาพความทนทานก็จะเกิดนะครับในเรื่องของหุ้มเบาะ นะตอนนี้เรามาดูเบาะแคปอีกนี่เบาะแคปของเรานี่ทำน้องๆสี่ประตูเลยนะครับนะแต่จะให้สบายเหมือนสี่ประตูเลยก็คงไม่ได้นะครับเพราะพื้นที่ในรถเนี่ยมันแคบฉะนั้นเนี่ยนะเราก็พยายามทำงานคิดง่ายๆนะครับก็คือทำเบาะแคปให้นั่งสบายเนี่ยหลักการง่ายๆถ้าเรานั่งหลังตรงกับหลังเอียงเหมือนเราเนี่ยนะฮะ หลักเห็นไหมครับเวลาเรานั่งขับรถเนี่ยนะถ้าหลังเอียงเราก็นั่งสบายถ้าเราเลื่อนเบาะมาตรงๆอ่ะเราขับรถได้ไหมได้แต่ว่าความนั่งมันไม่สบายคนขับรถเนี่ยจะรู้ดี มุมองศาข้างหลังก็เหมือนกันนะครับดูนะฮะผมถ่ายมุมไกลให้ดูเราพยายามทำให้เอียงเนี่ยนะฮะความมุมซ้ายนี่ให้มันเอียงเพราะเราต้องการนั่งให้มันสบายมากที่สุดสำหรับคนหลังแต่พื้นที่ข้างในเนี่ยนะฮะส่วนเนี้ยมันจำกัดเพราะฉะนั้นจำกัดปุ๊บเนี่ยนะฮะเราต้องทำยังไงก็ต้องหาค่าเฉลี่ยออกมานะครับคนใช้รถเนี่ยนะฮะกระบะเนี่ยกำลังสร้างตัวเองนะครับ สามีขับ ภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังถ้าความสูงนะของคนนั่งนะนะฮะอยู่ในค่าเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าลงมานะครับก็จะนั่งโอเคสบายแต่ถ้าสูงขึ้นไปนะครับนะ ความอึดอัดของขาหรืออะไรช่วงนี้นะฮะของขาเนี่ยนะครับถ้าสูงเกินหนึ่งร้อยหกสิบห้าขึ้นไปเนี่ยอาจจะแคบแต่เราก็มีวิธีว่าถ้าสมมติว่าแคบนั่งข้างหลังเราก็ขยับไปฝั่งโน้นเบาะฝั่งโน้นก็สามารถสไลด์หน้าได้คนขับรถนะครับต้องขับแล้วสบายที่สุดนะครับเพราะว่าคนขับรถเนี่ยสำคัญคือเขาเขาเขาเป็นโชเฟอร์นะครับฉะนั้นนะคนขับรถต้องสำคัญมากกว่าสิ่งใดนะครับอืมอ่ะเบาะแคปนะครับ เป็นยังไงนะข้างในจะเป็นโครงเหล็กวิ่งอยู่นู่นนะฮะสามารถปิดเปิดเอาเครื่องมือได้นี่นะครับก็คืออย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูฟองน้ำก่อน นี่ฟองน้ำของร้านเราคือฟองน้ำฉีดฟองน้ำฉีดเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับนะฉีดขึ้นรูปข้างในมีโครงเหล็กนะครับโครงเหล็กนี่ผมชี้เห็นเลยนี่นี่นี่ข้างหลังเห็นไหมฮะ นี่โครงเหล็กเป็นอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้ นะฮะนะฟองน้ำฉีดเป็นอย่างนี้ผมอธิบายให้ท่านเข้าใจนะครับว่าการใช้ฟองน้ำฉีดมันไม่ได้อยู่ๆปุ๊บพูดลอยๆมาเลยไม่ใช่นะครับมันต้องขึ้นโมขึ้นมาก่อนนะครับโมขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็เอาเอามาเย็บเข้ารูปแยกเป็นสองส่วนนะครับนี่คือเป็นตัวนั่งนะครับเป็นตัวนั่งฉะนั้นฟองน้ำมันจะไม่มีโดยทั่วๆไปนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของ Carbright Products แต่ผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ แล้วก็พอเราเอามาใส่ในรถเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เอ๊ะแล้วใช้งานเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ช่างเปิดให้ดูนะครับว่าหลังจากใส่ไปแล้วเราเอาเครื่องมือได้ไหมนี่ให้ดูอย่างนี้ครับเปิดมาอย่างนี้นี่นะฮะเปิดเครื่องมือได้นี่แล้วก็ปิดแงบลงไปสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ช่างเปิดให้ดูนะครับนี่ครับอ่าเปิดปึ๊บอย่างนี้เราใส่เป็นบานพับนะครับตรงนี้นะฮะใส่เป็นบานพับนะครับนะเพื่อจะให้เบรกแล้วตัดปัญหาเรื่องหล่นไปเลยตัดปัญหาเรื่องฟองน้ำยุบตัวไปเลยนะครับคันนี้พิเศษมากกว่านั้นนะครับคือติดตั้งเข็มขัดนิรภัยถ้าท่านต้องการที่จะใส่เบาะเด็กนะครับใส่ เพื่อจะล็อกนะไอตัวเล็กนั่งนะฮะเพราะว่ากฎหมายมันบังคับแล้วเราก็มาใส่เข็มขัดนิรภัยนะครับสำหรับใส่เบาะเด็กหรือผู้ใหญ่ต้องการเดินทางนั่งสบายๆเพราะต้องการเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วใส่เข็มขัดนิรภัยนี่นะครับดังนั้นการติดเข็มขัดนิรภัยนี่มันมากมายหลายยี่ห้อแต่ของเราเนี่ยมีมาตรฐานในการทำงานนะครับพยายามให้อยู่ตำแหน่งเดิมมากที่สุดแล้วเราที่ใช้น็อตที่ใช้เราใช้น็อตที่มีคุณภาพในการล็อกยึด บวกกับนะฮะคุณภาพของตัว belt ตัวนี้นะครับนะฮะมีมาตรฐานมอกนะครับที่ใช้ในอุตสาหกรรมฉะนั้นนะบวกกับ ช่างเราที่เพิ่มความชำนาญในการติดตั้งท่านไว้วางใจได้นะครับเราดูแลให้ท่านเราทำครบเซตเลยสำหรับรถกระบะ หุ้มเบาะเบาะแคบปูพื้นนี่นี่ปูพื้นก็เป็นตัวหนานะครับตัวของเราเป็น พี วี ซี เกรดเดียวกับตัวทำเบาะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าใช้ไปแล้วมันจะลอกจะล่อนนะครับเพราะเราใช้หนังตัวเกรดดีนะครับเวลาเดินทางก็ ใส่เข็มขัดนั่งสบายๆเดี๋ยวนะครับให้ช่างเขาล็อกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเรื่อง เข็มขัดนะนั่งปุ๊บนี่ดึงฝั่งโน้นมานะครับล็อกเข้าไปฝั่งนี้ นี่กึบเลยฉะนั้นเราทำเราออกแบบไว้สองข้างซ้ายขวานะครับให้เข็มขัดแบบนั่งสบายๆสำหรับการเดินทางนะครับขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้นะฮะก็นะครับแล้วก็ใช้บริการครบเซตที่ร้านเรานะครับร้านอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ ใช้บริการเจอกันใหม่คลิปหน้าเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ จอดรถสะดวกนะครับยังไงติดต่อเข้ามาขอบคุณนะครับสวัสดีครับ